แทงจากท้องอ่ะง่ายกว่า ฮะ เอ้า
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว
วิ่งวีดเลย ใช่ป่ะ
ไม่ต้องสืบ
เฮ้ยท้องขาวอุ้ยถอน
เฮ้ยถอน
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลยอุ้ยถอนยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มาถือ
พี่เบียร์พี่เบียร์ โอ้ยไม่ได้นั่งนานแล้ว คิดถึงนะจ๊ะ
ไว้เรื่อยเดี๋ยว
ครับวันนี้เราจะลองอ่อยเหยื่อแบบ เป็นน้ำนะครับ ปกติเราจะปั้น เพราะน้ำมันไม่ค่อยไหลมากครับ
ป้องกันปลาอิ่มนะฮะ
ไม่คิดเอาแบบไม่เข้า
มีพวกเราหนึ่งอัตรานะฮะไม่ยอมที่นั่งตรงกลางเลยไม่รู้กลัวอะไร
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า
โอเคครับพี่เบียร์ประกอบเสร็จตั้งทุ่นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะ test ให้น้องๆก่อนนะพี่เบียร์อาสา
ลงยำไม้แรก
test ให้น้องๆนะครับวันนี้
ไม่น้ำไหลไหมแล้วเนี่ย
ไหล
ไหลโอเคจุดแรกนะครับ
จะเกิดอะไรขึ้น
เมื่อพี่เบียร์
ลงก่อน
ลง
ไหลไม่เยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ถึงอะไร
ผมว่าน่าลูกปลานินว่ะ แอะตบมา
กินเหรอเฮ้ย เฮ้ย
น่าจะลูกปลานินลูกปลานิน
อาการดีอ่ะ
รู้ได้ไง พี่รู้ได้ไงรู้แค่นี้36ทำไมได้เท่า45วะ
ของมันดีอย่างนี้แหละ
เฮ้ยเข้ากันเลยจริงว่ะ
เข้าเลย ขอให้มันเข้าดีๆก็พอละ สวยโอเคครับ เริ่มตกได้แล้ว
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยกินแล้วเว้ยพี่
Safety นะครับเอากล้องไหน ถ่าย safety นะครับ อย่างน้อยก็ ปลอดภัย
ไม่ต้องมาหงุดหงิดทีหลัง
ใช่ครับ
เอาทำไมจมงั้นนะ
อ๋อเวลาเฮ้ยโดนแล้วครับเฮ้ยตะเพียน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนได้อยู่ทอดเนี่ย
ครับตัวแรกนะครับ
ไซทอดเลยนะเนี่ย
วันนี้เอามาหน้าด้วย
ตะเพียนไซส์
ทอดวันนี้
โอ้โห
มาครับมาหาโทฟี่ขึ้นปกกันครับ
เหรอครับ ต้องเหยื่อเล็กอ่ะไม่ก็เหยื่อนวดไปเลยอ่ะ
ไม่ถ้าปลาเข้าแล้วก็นวดได้
เนี่ยเขาไม่นวดเอง
อืม
ประเด็นไม่มีอะไรเลย
แล้วอย่าว่าคนปวดโอ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้
หมาจริงๆ
เฮ้ยไซส์สวยไซส์สวย
ตัวที่สองนะครับตะเพียนเหมือนเดิม
ไซส์นี้ทอดอร่อยครับ กินได้ทั้งตัว <laughs> อะไรก็ดูดีไปหมด
ตอนนี้เข้าอะไรก็ได้งั้นแหละ
ลงสองคันยังกินดีเลย
พออีกคันหนึ่งลงเงียบเลยอ่ะ
ผมน่านแล้วก็อย่างนี้ผม
ผมหรือไล่
เราทำไงให้ไม่มี คนนั่งตรงกลาง
ไม่ได้
เก้าอี้มาวางเฮ้ยเก้าอี้มาวางตัวหนึ่ง
วางสี่อ่ะ
แก้เคล็ด โดนแล้ว
ตัวนินเหรอ วิ่งดีอ่ะ
มาแล้วยูฮู
เฮ้ยไซส์โอเคนะ มันตื้น
ได้แล้วครับรอดแล้วครับเอาไปไว้ที่ผมใช่ไหม
ผมส่งไป
ได้ผม เฮ้ยโอ้ เฮ้ยใหญ่ใหญ่
หมอ
ปลานิลไซส์สวยเฮ้ยกินโคตรแรงอะ ใส่
วันนี้อีกตัวนะครับ ใจดี
สวยไซส์สวย อุ้ยไม่เอาเหรอเนี่ย
ดูเดี๋ยวเอามันติดที่ไหนล่ะ เห็นไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะคิด
<laughs> ไม่พูดดีกว่าผมก็ยังไม่เท่าไหร่ไง
เฮ้ยกินอย่างเงี้ยเมื่อกี้ปลาใหญ่นะอาการปลาใหญ่นะ
เออ
แน่นอน
ไปกินอันนู้นทักเกอร์ ตัวแรกมาแล้วของปี
ใช่เหรอ
ใช่หมุนขนาดนั้น
โอ้โห ดูสะบัดดิ
ใหญ่อยู่
ขึ้นหน้าปกได้เลยเนี่ย
มือปราบมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวอ่ะ คัน
เนี่ยหมายแตกหมด
นี่ใช้ไม่ได้แล้ว แน่นอน
ตามติดติดเหรอ
มือปราบตัวที่สอง
เขาเรียกว่าไม่ยอมให้น้อยหน้า
เอ๊ะ
โอ้
โอ้ยใหญ่ใหญ่
ไม่ใหญ่ตัวเล็ก
นู่น
เอ๊ะ
โอ้
แทงจากท้องอ่ะง่ายกว่า นะ เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้ว
วิ่งวีดเลยนี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย
ไม่เคยได้ของใหญ่ไว้ปีนี้เว้ย
โอ้โหพี่เบียร์โชว์กล้องสวยๆเลย
โอ้
ปีนี้ของเขาจริงๆวะเฮ้ย
โอ้ใหญ่จริง
โอ้โหปลานิลใหญ่นะครับ
โอ้ยใหญ่เลยอ่ะใหญ่นี่วะ
สุดยอดครับโอ้ นี่ครับหมายนี้เด็ดจริงครับเด็ดจริง ตั้งกล้องไม่ผิดด้วยนะ
คลองแถวนี้นี่ใหญ่ขนาดใหญ่มาก
สวยสวยจริง
ไอ
เข้ามากับดวงจริง
แทงไอ้นี่อยู่ไงแทงไอ้ซักเกอร์อยู่ไง
ผมว่าขึ้นเร็วไปแน่เลยเมื่อกี้มันกำลังกินอยู่แน่
พี่ของพี่แอร์ใช่ไหม ของพี่แอร์ขึ้นไปนู่นเลย
เนี่ยอะไรวะ
ซักเกอร์นะ เอาอีกแล้ว
แน่นอน
ใช่เหรอ
ใช่ น้ำเหรอวะ
ออกแล้ว ปนิน เฮ้ยเอาอีกแล้วเว้ย วันนี้เขาฮอตเว้ย
จริง
เฮ้ยแต่ ไม่จะว่าวันนี้ก็ไม่ได้ดิ
วันนี้หนึ่งตัวนะครับ
มันกินแค่เนี้ยมันกินลงไปข้อเดียวแล้วก็หยุดนิ่งอ่ะ
ใส่ก็ไม่ได้
โอ้โหไม่ต้องสืบเลยว่ามีตัวอะไร ซักเกอร์มันเข้าแต่ของเรา พูดไม่ได้เลยของเราได้สองตัว
เฮ้ยเขามีเหยื่อเก่าผสมด้วยพี่เบียร์ใช้เหยื่อเก่าผสมบ้างหรือว่าไม่ได้ใช้
โดน
ใช่ป่ะ
ไม่ต้องสืบ
เฮ้ยท้องขาว
อุ้ย
ท้องขาว
อุ้ย
อันนี้ใหญ่
ตัวแดงก่ำเลยอะ
เนี่ยมันถึงกินละเอียดนี่ไง
โอ้ยได้ไหม
พี่คิดได้ปลานิลใหญ่นะครับ
ยังไม่ได้อยู่คนเดียว
นึกว่าชักเกอร์
เดี๋ยวผมถ่ายให้
นี่ผมเห็นท้องขาว
คือมันเหมือนแบบ
โอเค
เหมือนชักเกอร์กินอ่ะ
มันละโอ้โหมันกินละเอียดมาก
กินละเอียดมาก
นี่ครับไซส์
กินแล้วปล่อยกินแล้วปล่อย
โอ้โห ไปครับ
ใหญ่เลยอ่ะ
ตัวผู้นะน่าจะตัวผู้นะสีแบบ
เออ น่าจะได้น่าจะได้
โอ้นี่นะครับตาเบ็ด
ตัวนี้ตัวผู้ตัวผู้
จีนุนะครับผมอุ้ยนิดเดียวเลย
มันเข้าส่วนแข็งมีส่วนแข็งของมันอยู่
เฮ้ยเวียถอน
เฮ้ยถอน
ไปเข้า
ไปเลยไปเลยอุ้ยถอนยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มาเหลือ
พี่เบียร์พี่เบียร์
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยยังอยู่นะเมื่อกี้ อุ้ยมันครับโอ้โหหมายโคตรสวยอะ
โคตรดี พี่เบียร์
ต้องให้ เครดิตคนเลือกหมายด้วยนะครับ
เดินไปแล้วพี่เบียร์หยิบเก้าอี้มาตั้งเงี้ยนะ
อะไร
นี่นะครับ
นี่อะไรวะ
ไม่เจอมานานแล้วนะ
เอาเก้าอี้มาตั้งเป็นเคสหน่อยดิ
เอ้ยโล่งแล้วเว้ย
เออแล้วเอากระเป๋ามาตั้งหน่อยเป็นเคสหน่อยดิเหมือนมีคนนั่งหน่อย
เมื่อกี้คิดแล้วนะครับว่าโดนชักเกอร์นะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ละเอียดหลายไม้แล้วแบบนี้เลย
ใช่แล้วอาการมันตื้อๆมันไม่วิ่งไงพี่เมื่อกี้
ไอ้ค่อยๆค่อยๆดูดเบาๆพาทุ่นวิ่งอ่ะ
โอ้โห
ไซส์สวยมาก
เด็ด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 
อย่างกับ
ตอนนี้สถานการณ์คือกินทุกคันเลยนะ
ยกเว้น
ก็กินอยู่แหมของพี่แอร์ก็กินเหมือนผมเลยกินแบบ อาการละเมียดนะครับ
แต่มันไม่ได้ตัวเด็ก ไม่เอาอยากได้ตัว
สุดยอดครับโอ้โห แต่เมื่อเช้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไป 2,400 นะครับ
ค่าปลาเหรอ
ครับป่ะ โอ้
ใช่มีครับลูกไม้อยู่ที่ว่าจะวัดได้หรือเปล่า
ไม่ได้เดี๋ยววันนี้อ่อน
ไม่ใช่ไม่
เอาเก้าอี้มาวางดิเอา
วัด มันไม่ใช่ไม่กินแค่วัดไม่ได้เอง ถ้าไม่กินอ่ะเขาก็ว่าไปอย่างใช่ไหม
ไอ้กึ๊บไอ้กึ๊บนั่งนี่นะไอ้กึ๊บ ไอ้กึ๊บเอาเบ็ดไว้ไอ้กึ๊บ
เหยื่อปั้นเหยื่อให้ด้วย
เออคอยตักปลาเลยนะไอ้กึ๊บ
นั่นไงเห็นปะ
นี่โอ้โหเนี่ย
นิดเดียวก็ไม่ได้ดูดิ
มันไม่ใช่ไม่กินอ่ะ
เอามันไม่ได้อ่ะ อีกแล้วเหรออีกแล้ว
โอ้โห
ตัวเล็กโอ้แต่วิ่งโคตรดีอ่ะ
วิ่งโคตรดีเลย
ชี้ตกใจเลย
อันนี้ปล่อยนะพี่ตัวเล็ก
ปล่อยปล่อยปล่อยอัดไซเลยมันมีตัวใหญ่ละ
คนเลือกหมายไง ฮะ
จ้ะ ว่าข้างในตัวใหญ่กว่านี้นะ
นั่นแน่เดี๋ยวย้าย
ไม่มันเชื่อมไปอีกคลองหนึ่ง
อ้าวเหรออ๋อ โบ๊ะบะนี่ไง
เออ มันกินอยู่นานแล้วเหรอพี่
พี่แน่ๆพี่3ตัวแล้ว
เย็นใจเย็น
ใจโล่งๆ
ขอให้ลบจิตสังหารให้ได้อะ
การ ไม่อาการมันแบบมันได้ลุ้นตลอดเลยแล้ว
เฮ้ยมันอาการมันมีแต่มัน นั่นแหละ
พุกไม่ติด
เออมันยังหาจุดไม่เจอเดี๋ยวก่อน
เนี่ยดึ๊บดึ๊บดึ๊บ
เงียบๆเลย
เอาพี่แอร์ล่มก็บังอยู่นะ <laughs> เฮ้ยหูแดงจริงๆพี่เบียร์ดูหู
ความดันขึ้นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไฟตักปลาให้หน่อยนะ
มันกระซิบบอก รอนานแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาตกใจนึกว่าแบบ อ้าว
แน่
หยกหยกก็ติด โอ้สุดยอดจริงๆ
โอ้โหเกี่ยวหางด้วย
คนอะไรจะหมานแค่ยก
ผมนึกว่า
โดด
ธรรมดา
ไม่ได้ไม่นับ
เฮ้ยนับโหด
อุ้ย
มาแล้วครับลืมดูกล้องนะครับผมตกเพลินเลยอาการดีมาก
เฮ้ย
พี่แอร์ได้ตัวแรกแล้วนะครับผม
มาแล้วครับตัวแรก
เดี๋ยวนะอุ้ย ตัวแรกครับปลานิลนะครับผม
มาแล้วมาแล้ว
อาการมันเป็นยังไงพี่แอร์
อาการมันถอนครับ
ถอนเลยนะครับนั่นพี่เบียร์ก็ได้อีกตัวนึงแล้วนะครับ ส่วนผมก็ซักเกอร์นะครับ
เหมือนเราจะมีผลงานหน่อยก็ปิดกล้องแล้วซะงั้น
ไม่ใช่แบตมันหมด
ติดเลยนะ
กล้อง
แบตหมดจริงๆครับโอ้โห อาการดีมากหมายนี้ จัดว่าเด็ดเลย ไอ้นี่ใหม่ เก็บนะครับไซส์คลองด่านเลยนะเนี่ย
โอ้ย ไม่ตัวใหญ่ของผมปะ
กล้าเหรอ เฮ้ยพี่แอร์ ถ้าพี่แอร์ได้ตัวนึงนะ
จะพยายาม
มันมีเม็ดไพรแบบ
อ๋อแล้วครับผม
เม็ดไพรแบบปลาเกล็ดอ่ะพี่แอร์เคยเห็นใช่ไหมตามช่องที่เขาถ่าย
สองตัวติดแล้วครับ
สวยสวย
ไปทางนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวดังว่าได้นะอยู่
อ้าว
เฮ้ยไซส์อยู่โอ้โหไซส์แม่งใหญ่กว่าของด่างอีกอะ
ไซส์ ใหญ่
ทำไมวันนั้นเราไปตกฝั่งโน้นไม่ใหญ่ขนาดนี้วะ
เดี๋ยว
เฮ้ยทุ่นเดินทุ่นเดิน
ถึงโตป่ะ
เออแต่มันก็ปีแล้วนะ เพราะคลิปมันลงมาปี
ปลากำลังกิน
คิดเอา
ครับ
ร่มอีกอันอยู่ที่บ้านพี่เบียร์ป่ะ
ครับ
จริงป่ะ
ก็ อยู่ แถว อะไรนะ ของเจ้าครับ อ่า ก็ ไม่นี่มากอ่ะ มีเรื่องด่วนใช่ไหม
ไม่ออกตรงนู้น
เนี่ยผมออกไปส่งนี่
ไม่เดินได้แค่นี้เอง ไปมาอยู่แล้ว เออแต่แบบ
ตังหงิดตังหงิดเหรอ
มัน คือลุงแกไม่ค่อยดีคือพอจะรู้อยู่แล้วแหละว่า
อ๋อ
แต่แค่จะวันไหนแค่นั้นเองอ่ะ
แววมาแล้วใช่ไหม
ก็ต้องใส่ท่อแล้วอ่ะ
โอเคครับพี่แอร์มีภารกิจด่วนนะครับผม
ฝากด้วยนะครับฝากเชียร์กันด้วยนะครับ
เหงาเลยโอ้โห ฝากเชียร์พี่เบียร์ด้วยนะครับ ฮัลโหล
ไอ้
แม่เดี๋ยว พี่แอร์มีธุระด่วน จะเข้าไปก่อน ก็
ได้แล้วนะครับตัว ที่เกี่ยวท้องนะครับ แต่ก็ยังไซส์สวยมาก โอ้กระชากกันตกน้ำอีกแล้วครับ โอ้โห ปลานิลไซส์เล็กที่นี่ก็ แรงเยอะมากนะครับ ได้แล้วครับ ไซส์สวยอยู่ นี่นะครับ
ได้ตัวใหญ่กว่า
ได้อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ตีไม่ถึงใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วทุ่นมันเอียงอ่ะก็เลยปั้นเหยื่อใหม่แล้ว
ตั้งแต่ไปนี่ได้อีกกี่ตัวเนี่ย
น่าจะ4ตัว
โอ้เข้าดีนะ
แล้ว
สุดยอดครับผม
เมื่อกี้ว่าตอนทุ่นเอียงเสร็จเก็บขึ้นดีกว่า
ติดเฉย
ไม่เกี่ยวท้องมาตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่
เอาเหรอ เดี๋ยวไปดูในคลิปใช่ไหมโอเคครับผมเดี๋ยวเข้าน้ำ
เอาละ โอ้ย
ไปนี้ปล่อยนะครับ เนาะ ปล่อยเนาะ
ตั้งแต่
ไปนี้ปล่อยนะครับ โดด
มันมีเม็ดอะไรเม็ดข้าวเหรอ
อุ้ยไอ้นี่เก็บครับ
อยู่อะ
อะไรนะพี่
มันมีเม็ดข้าวอยู่อะในปั๊ม
ใช่มี เขาเรียกว่าอะไรลำมันจะเหมือนนะว่า เศษข้าวเล็กๆปลายข้าวจมูกข้าวอะไรพวกนี้มันจะ ดูดิดูดิ โอ้โห โคตรอ่ะ เนี่ยโคตรอ่ะ
ใช่เม็ด
ปล่อยเหอะแต่นั้นอ่ะ
ปล่อย <laughs> ได้ว่ะ
นะอุ้ยเอาแย้ว
ผมว่าย้าย ไม่ใช่ผมว่าที่ควรย้าย เอ้าโอ้โห
ติดเฉย
ไม่ใช่อะดิ ไม่ใช่ที่ต้องการอะดิ ติดต่อ
อะไรนะ
เข้าห้องน้ำอยู่ให้
อ๋อ ว่าจะถามพี่เบียร์ สวยสวย เฮ้ยโอ้ย
ฮะ
โคตรแรงอ่ะยิง นี่ครับ ปลานิลโอ้
เนี่ยสายนั้นอ่ะที่เกี่ยวท้องอ่ะ
โห
ขึ้นมาแล้วนะแล้วยกขึ้นมาเฉยๆนะ
เอาง่ายๆวันนี้เดี๋ยวสรุปผลจะสวยงามมากครับ พูดต้องการ ติดเฉย อุ้ยใช้งาม
ว้าวไฟสวยอีกแล้วนะครับ
ไซส์นี้คลองดันถือว่าโทฟี่เลยนะ โอเค
ครับ
อุ้ย เอ้ยนี่ไงเป็นไง
ต้องเพี้ยนเหรอ
เฮ้ยตะเพียนอุ้ยสวย เอ้ย ข้างไหนพร้อมใช่ไหม
เอา
ฮะ
ไม่ได้ปลด
หลุดพอดี
โอ้ ปลดออโต้แป๊บนึงนะ
สั้นใช่ไหม
มันหนัก
อ๋อ อุ้ยมาแล้วอุ้ย สวย มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้ว
ขวดนิดหน่อย
ระวังไป ปลายน้ำนึกว่าเอาแล้ว เนี่ยคืออาการที่ข้างล่างอ่ะปลาน้อยเนาะ มันจะแบบมันจะเงียบไปเลย <laughs> อาจจะเพราะร้อนด้วยมั้ง
ร้อนจัด
อาการเริ่มกลับมา แรงดีจริงเลยปลาของ ครับตอนนี้เก็บของเสร็จเรียบร้อยครับกำลังจะกลับนะครับผม โกโปรเรียบร้อยครับ <laughs> น็อกไปเลย ก็เลยต้องใช้กล้องเบียร์นะครับผม
โอเคมาดูผลงานนะครับ
ดูผลงานกันครับวันนี้ โอ้ โห หนัก
ใช้ได้นะ
หนักไซเบอร์เบอร์ก็มีนะครับนี่ครับแดงๆเลย
เออแดง
เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านชัดๆอีกทีนะครับผมเพราะตอนนี้ต้องรีบกลับแล้วอากาศร้อนมากครับ ตอนนี้กำลังจะ3 โมงโอ้จะ4 โมงแล้ว
ไป
เดี๋ยวต้องไปทำกับข้าว ใส่กระติกไปเลย คุ้มครับวันนี้
แต่ร้อนจริงก่อนกลับเนี่ย ไซส์ใหญ่นะอันนี้
ใหญ่ อิ่มครับวันนี้
โอ เคปะ เจอกันที่บ้าน ตอนนี้ดูผลงานรวมของวันนี้นะ โอ้โหถือว่าไซส์
โทฟี่ต้นปีครับ
ค่อนข้างดีนะ
<laughs> เดี๋ยวปลาใหญ่เราทำอะไรพี่เบียร์
ปลาใหญ่แล้วก็ตาตายครับเราต้องเผาทุกอย่าง
ใช่ เผาแบบเผากินได้นะไม่ใช่เผาเกรียม <laughs> ก็เผาก็คือทำเอาไส้มันออกครับไส้ออกทำความสะอาดตรงท้องให้สะอาด เฮ้ยตะไคร้มีเปล่าไม่รู้
เฮ้ยปลาสดต้องใช้หรอก
เอาเหรอโอเค นี่นะคัดน่าจะประมาณ4 ตัวไหม ที่เหลือก็เดี๋ยวจะทอดนะครับ
ทอดดีกว่า
ตะเพียนนี่ทอดแน่นอน
ทอดแน่นอนเพราะตะเพียนรสชาติดีกว่า
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำปลากันก่อนนะครับ
โอเค นี่นะครับผลงาน เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้
โอเค เรียบร้อย
มาแล้วครับ นี่เลยนี่ครับวันนี้เรากลับเร็วเพื่อมาทำสิ่งนี้ครับผม
เผาของแท้
ตัวใหญ่นี่เอ้ยใครตกได้อ่ะ
<laughs> ใครตกได้ดูในคลิปเอาครับ
ครับผม
ตัวติดแล้วครับ มีรอยเขียนนี่ไง
โอ้กระชากคนตกน้ำอีกแล้วครับ